รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับ บริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด คนอคัพโจ๊ก ซูโม่ เฟเบอร์คาสเทลเสนอ
ถ้ายังจำได้ พวกเรานี่แหละคือซุปเปอร์จิ๋ว
สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับกับรายการซุปเปอร์จิ๋วรายการที่อาสาสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับพบกับพี่ซุปแล้วก็คุณหนูนวลครับ
สวัสดีค่ะพี่ซุป สวัสดีเพื่อนๆทางบ้านด้วยนะคะ
ตอนนี้โครงการประกวดจินตนาการของเรา Honda Asimo Super Idea Contest ในปีที่ 6 ผ่านรอบแรกรอบ My Dreams เข้าสู่รอบที่ 2 รอบ My Dreams Come True กันแล้วนะครับ
หลังจากที่เพื่อนๆร่วมส่งผลงานจินตนาการกันเข้ามาอย่างมากมาย ในที่สุดท่านคณะกรรมการก็คัดเลือกผลงานจินตนาการระดับซุปเปอร์ไอเดียจนครบทั้ง 80 ผลงานแล้วค่ะ และเพื่อนๆทั้ง 80 คนนี้ก็จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมกับการสร้างสรรค์ผลงานจากแผ่นกระดาษจินตนาการสู่โมเดลแบบจำลองเพื่อเข้าสู่การประกวดที่เข้มข้นขึ้นในรอบต่อไป รอบ My Dreams Come True ค่ะ และสัปดาห์หน้าเราจะไปติดตามบรรยากาศงานมอบทุนสำหรับทำแบบจำลองถึงขอบเวทีเลยค่ะอย่าพลาดชมกันนะคะ